สวัสดีครับผม กะมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมจะมาตามเลขปู่สามแปดครับผม กลายเป็นแนวทางในการรับชมเด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากช่องใหม่นะครับผมพหัสนำโชคนะครับเนาะ พหัสนำโชคครับผม เปิดช่องใหม่ นะครับผม ฝากติดตามนะครับผม ก็ตามไปหาปู่สามแปดนะครับเนาะว่างวันนี้ ปู่สามแปด จะได้ตัวใดครับผม กลายเป็นแนวทางในการรับชมครับผม ตามไปหาปู่ครับผมว่างวันนี้ ปู่จะ ให้ตัวใดครับผมหลังจากงวดที่แล้วปู่ให้ หกเก้านาะครับเนาะเพราะว่าเลขปู่สามแปด น่าติดตามมากครับผม ตามไปหาปู่ครับ
นี่ สูตรเก่า
ยังมาปู
นี่ไหมอันเก่าไหม
เก้าปูติ
นี่ หนึ่งเจ็ด
ครับผมปู มันใจปูกันนี่ปู มันใจบ่กันนี่
มวยมันใจ อันเก่านี่เลยศูนย์ ศูนย์เจ็ด
มันมาปู
นี่เลยสองตัวมาตัวนี่
สองตัวมาตัวเต
นี่ดิมาหันกันนี่ดิ
ครับผม
นี่มันก็ออกให้ดิเห็นบ้านนะ
สองตัวมาตัว
นะ เออนี่มันก็ออกนี่ดิแถวมัน
อืมครับปู
ศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดมา
สองสองตัวมาตัวเต
นี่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 
อ่า
ชุดเก่านี่
สูตรเก่า
นี่นะครับลักทิพย์มันมันพิษดำเทียนี่มีเหลี่ยมง้อมา
ครับผม
มาหันก็เป็นตัวลักทิพย์ลักหน่วย
ครับผมปู
ตัวไต่ตัวเทิง นี่นี่นี่อะไรอันต่อไปอีก
อ๋อ วันนี้เจ็ดหนึ่งสองเด้อปู
เออนี่
หลักสิบล่าง
เออนี่ตัวลักหน่วยมัน
หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้า อืม
นั่นออกสิบเจ็ดนี่ก็บ่ถือที่คน
<laughs> เออ
ออกสิบเจ็ดนี่บ่ถือสิบ สูตรเก้าเนี่ย
สุดจอนะปู
ตัวนี้ก็ศูนย์เจ็ด
ครับผม
ศูนย์เจ็ด สองศูนย์นี่อันใหม่
อืม กันไม่ติปู
เท่านั้นแหละอันตัวเก้ากับสองนี่หนึ่งเจ็ด
ครับผม สองตัวมาตัวติปู
นี่อันสูตรสามตัว สูตรสามตัว
ก็หลายสูตรติปู
โอ้เรียกบนนั่นนี่ นี่เรียกว่าหัน นั่นนี่
บนติ
เออนี่
สองหกหนึ่ง
เออนี่ดิ
วันนี้ติปู
เออ
วันนี้วันนี้หาหนึ่งเจ็ดบ่ปูวันนี้
นั่น
มีหามีหนึ่งไม่เจ็ด
โอ้โอ้พี่พี่
ตัวเดียวปู
นี่นี่มันต่อกัน
ต่อกัน
หาทั้งเจ็ดกับแมนบางหันมาออกนี่นี่นี่ นี่อันต่อกันมามีบางหัน
ครับผม
สองหกหนึ่งนี่
ห้าแปดสองติปู
นั่นแหละ บนบนสูตรสองเนี่ยนี่
บน
สูตรสองสูตรหนึ่งมันได้หาเก้า
สูตร สูตรหนึ่งได้หาเก้าสูตรสองได้ห้าแปดสอง
แปดฮะ เออนี่
อืม
<laughs> เลขบนเลขบน
นั่นมาปู
เลขล่างนี่
ครับผม
โอ้มั่นใจ
มั่นใจตัวได้ปูแห้งกระมูลนี่เอา
มั่นใจ มีมีสามคู่นี่แหล้วอันมักอยู่
ของปูนี่ อันนี้คือว่าหนึ่งก็
นี่สองตัวเออนี่สองตัวมาตัวนี่มึงยังหัน
สองตัวมาตัวติปูนี่ สองตัวมาตัว
มาทันทีเสียนี่
ครับผมปู
นี่นี่มาหันให้เด่นเห็นบ้านหนึ่งกับหก
อ๋อหนึ่งกับหกดีครับ
<laughs> นี่นั่นก็หกมันติดตารางเนาะมันมาปิดติดบทน้ำหัน
ครับผม
งวดนั้นก็ศูนย์หารมันออกน้ำกันนี่นี่
ครับผม
นี่เด็กศูนย์ห้าล่างนั่น
ศูนย์ห้าล่างสิครับ
มีมาศูนย์ห้าอยู่ตัวนี้
ครับผม สองตัวมาตัวหนึ่ง
เออสองตัวตัว
จะงวดละปูนี่จะงวดแล้ว
โอ้ย <laughs> พี่
หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวด เจ็ดงวด
พี่แล้วสุดรันพี่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แม่นเบิดแล้วพอนี่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดงวดที่ปู
นั่นแล้วนี่
อันนี้ปูเฮ็ดสูตรใหม่บ่ปูนี่ตัวนี้สูตรใหม่บ่นี่
เอากันเก้าเนี่ยพี่เลยงวดจะหาหกหรือยังบอกรุ่นดิ
อ๋อ พี่ห้าหกปู
เออนั่นแหละแต่พี่เลยล่ะ อันเก้าเนี่ย
สองตัวมาตัวเดียว
เออนี่ นี่ดิ
อันนี้ล่างนี่ปูนี่สูตรล่างที่ปูนี่
เออล่างล่างอย่างเดียวดิ
ล่างอย่างเดียว อ๋อ
นี่แหละงวดบอกห้าหกเห็นบ้าน
อ๋อครับผม
นี่ศูนย์ห้านี่
แมนแมนงวดที่ว่าปูให้หาหกนะปูเนาะ
มาหาหกนี่ <laughs> นั่นแหละงวดนั่นแหละ
แมนอยู่ครับผม งวดที่แล้วปูให้มีมีหนึ่งกับหกนะปูปูให้หกเก้า
เออ
อ๋อ หกหนึ่ง
งวดนั้นก็หา
ขึ้นบนเนาะครับเนาะหกหนึ่งครับผม
อันสามแปดกับเจ็ดสามนี่นี่เด้
ครับผมโอ้สามแปดเจ็ดสาม
งวดนั้น สามแปดเจ็ดสามบน
ครับผมปู
บนห้าสามแปดไหม
ห้าสามแปดที่ปู
ยังว่าใส่ซื้อห้าสามแปดนะ
ห้าสามแปด
เรียกเรียกล่างกันเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่างงวดก็ได้นั่นดิ
ปาด
บอกจันมาเห็นบ่
ครับผมปูของปูเขาดีแท้
นั่นนี่แหละสูตรสามตัวเด้อ
วันนี้มันใจปะปูวันนี้
มันใจละสามคู่ได้
อ๋อปูเขียนให้ได้สามคู่ครับผมเอา
สามคู่เน้นๆล้วนเลข
เน้นๆมาปู
เลขล่าง
สามคู่ครับผม
นี่นี่มันมาเข้าเลย สามคู่ล่าง
สามคู่ล่างอย่างเดียวนะปูเนาะ
เด้อ สองศูนย์นี่แหละ
ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดติปู สามคู่
สามคู่นี่เอาเลยนี่ตัวนี้ ล่าง บนก็คือบ้านแหละหาเก้ากับ
เขียนในปูเขียนนะครับผมเขียนนะครับบน
แปดสองฮะ บนบน
ครับผมปู
บนนี่ก็ คือเก้าแล้วบ่ทิมหรอกแปด ห้า แปด
แปดห้าแปด
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
แล้วก็
ห้า
ห้า
ห้าแปดสองจะปู
เออมีตัวนี้ นี่เนี่ยมันถือมาหลายงวดเลยเด่นไปสามตัว
แม่นบ่ปูสามตัวดีนะ
เออถือมาหลายงวดเลยเด้อ
งวดก่อนก็สองหกหนึ่งที่ปู
เอ้ยนั่นแหละ หาหนึ่งเจ็ดมันแม่นเบิดแหละ สามตัว
ครับผม เน้นตัวได้ปูเนี่ยเน้นแปดห้าแปดสองบ่
เออเออนี่นี่นี่สุด
อ๋อ
ถือหลายงวดแล้วนี่ก็ได้หาไปสอง
ครับปู
นี่
เน้นห้าแปดสองที่ครับ
ก็ได้ อันนี้สองตัวมาตัวหนึ่ง
นี่เน้นปูนี่ตัวบ่ เน้นสองศูนย์เจ้ อืมนี่ครับผม เน้นสองศูนย์อันนี้เน้น มันกัดนี่ปูนี่
ฮะ
กัดนี่แปดสอง
โอ้
กันครับผม
เนี่ย
ห้าเก้ากับกันเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ ห้าแปดกระดังปูห้าแปดนี่ดังทุกโตแล้วเดี๋ยวนี้ห้องปูนี่บนนี่ครับผมนี่
นี่สูตรสามตัวว่าปูเฮ็ด
ครับผม
งวดนั้นก็หาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าก็เห็นบ่หันปูก็ยังบอกอยู่สามตัวสูตรสามตัวนี่
ครับผมปู มันดังนี่เนี่ยอันที่ว่าแปดสองสองแปดห้าเก้าเก้าห้า
เนี่ย น่ะ
แปดห้าห้าแปดกระดังนะปู อ๋อ
โอ้ นั่นแหล้วมาเขา
เห็นบ่
หลายงวดเลยเด้นี่
ครับผม
หลายงวดเลยเด้อสามตัวสูตรสามตัว
สูตรสามตัวที่ปู
เออนั่น
อืม
สามตัว
วันนี้ปูก็
นั่นแหละ
ล่างก็มีสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออเท่านี้แหละสามคู่เท่านี้
หนึ่งเจ็ดที่ปูสามคู่
เออคันคันกลับก็กลับศูนย์สองน้ำเท่านี้ตัวนี้
ครับผมบนก็มี
เออเท่านั้น
แปดห้าแปดแปดห้าเก้าห้าแปดสอง
คันไผมักกลับวะ นี่เด้อคันไผมัก ประกบเอาสามคู่นี่
สามคู่ที่ปู
โอ้อันสามตัวเก้าอันมีอันเก้าคู่นี่มีคู่หนึ่งอยู่นี่ ถือ
ครับผม
ถือก็ดีถือหนึ่งเจ็ด
ครับปู
หนึ่ง
นี่เก้าตัวที่ปูชุดนี่เก้าตัว
เอ้ยเออหนึ่งแปดหนึ่งนี่แหละสองกับสองแปดคือเก้านี่
ครับผม
สองแปดสองเก้านี่นี่ สูตรเก้าซุ่มเนี่ย
อ๋อสุดเก้าที่ปู
เออนี่นี่
หลักสิบล่างที่ปู
เออ นี่นี่เด้
เดี๋ยวเขียนเขียนก่อน หลักสิบล่าง
รุ่นเก้านี่สูตรเก้ามันน่ะ
หลัก
สูตรเก้าน่ะ
หลัก สิบ
โอ้สบายอีกแล้ว
หลักสิบล่างที่ปู
ฮะก็คือวางสันซื้อซื้อ
มีเจ็ด มีหนึ่ง
ซื้อน้ำหมึกตัวอยู่ดินี่นะเดี๋ยวลอยคุ้นลอยอยู่ดินี่
มีสองที่ปู ครับผมปู
เดี๋ยวนี่
ห้าแปดสองที่ปู
เออนี่ลอยคุ้นลอยอยู่
แล้วก็ นี่ก็หลักหน่วยมี เจ็ด แปด เก้านะปูเนาะ
เออนี่
หลักสิบครับผมตัวนี้
ล้างรุ่นเก่านี่รุ่นเก่าเนี่ยเนี่ยมี
หลักหน่วย ก็มี จับคู่นะปูเนาะลองจับคู่เก้าตัวเอา เจ็ด เจ็ดนะปู เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็หนึ่ง เจ็ด เออหนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่งเก้า ปูแล้วก็มีสอง
สองอีก
สอง เจ็ด สอง แปด สองเก้า
ซื้อลอตเตอรี่จับใบละ
มีครับ แมนอยู่ปู
ปูซื้อเอาไว้เลยสิบห้าใบ
ตัวใดปูสิบห้าสิบห้าใบจะตัวใดสิบห้าใบ
ศูนย์เจ็ดเก่าเลย สองทุน <laughs> ศูนย์เจ็ดมันปู
อืม อันนี้สูตรเก่าตัวปูตัวนี้
เออสูตรเก่านี่
สูตรเก่าอ๋อ
นี่มาสองแปดสองเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ครับผม
มาโควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้า อ๋อครับผม
<laughs> โควิดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
แม่นบ่ปู
อืมนั่นแหละ
โควิดสิบเก้าติ
มาสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอยู่นี่แหละนี่บ่ไปใช่
อืม สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าติปู แต่ว่าปูมักนะปูเนาะฟันธงให้คือว่านี่
อ่ะนี่แหละนี่
ครับผม สองศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเน้นสองศูนย์ เน้นบนมี เน้นบนมีห้าแปดสองครับผม เน้นบนห้าแปดสองอันนี้กับ แปดห้าแปดแปดห้าเก้า อันผู้โตปูเลยปูนะบนอันทุโตครับผม
โอ้ย
อีหลีอันทุโต
โอ้ย เดี๋ยวไป
นี่เนาะครับผมเนาะตัวนี้คือว่า หลัก หลักสิบล่างครับผมนี่ตัวนี้หลักสิบมีเจ็ดมีหนึ่งมีสองหลักหน่วยมีเจ็ดมีแปดมีเก้าครับผม
สูตรเก่านี่ทุน
สูตรเก่าเนาะครับเนาะอันนี้ก็เลขเจ็ดก็เลขเก้าโตตัวนี้เก้าคู่
พี่พี่ มันแม่งพี่ตลอดนี่คือกันเนี่ยนี่สูตรเก่านี่แต่เก่ามันผิดลำเทียน
ครับผม แมนยูปูครับ
นั่นแหละ
อืมอันนี้ได้ปูนี่ ลูกมีเก่าบ่ตัวนี้แต่มันออกหลักหน่วย
เออ เออนั่นแหละมันผิดไปแล้วนี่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 บัดนี้เนี่ย
ครับผมปู
ต่อไปตั้งมาอีก
ครับผม อ๋อครับผมครับ เป็นได้ปูกันนี่มันใจแห้งว่าคนนี่
มันใจแห้งบัดนี้วันนี้คือเก่าน่ะ
จักเปอร์เซ็นต์ปูกันนี่จักเปอร์เซ็นต์ มันใจจักเปอร์เซ็นต์ปูเนี่ยอ๋อ
ลอยพูดแล้วมัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตี อ่าก็มันใจร้ายแท้กว่านี่ มันใจล่างหรือบนปูกันนี่
ล่างเดี๋ยวล่างนี่เลย
ตัวเดียวเตี้ยสองสุด
เออบนก็จะถืออีก <laughs> ก็
แม่นบ่ปู
บนก็หกหนึ่งเดี๋ยวมาหันมันบ่เอาใส่ลงหันเห็นบ่
อืมครับผมครับ
ตัวมาหกหนึ่งเห็นบ่หัน
ครับผม
นี่ตัวมาหกกับหนึ่งนี่มันไปบนนี่ตัวหนึ่งออกมามันไปทั้งบนทั้งหลัง
อืมครับผม
หกหนึ่ง
นี่นะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับผมนี่ อันนี้สูตร อันนี้ของปูสูตรใหม่นะปูเนาะตัวนี้นี่สูตรใหม่ตัวนี้
นี่ อืม
นี่สูตรเก่าครับผมนี่มีเก้าตัวครับผมเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับผม
สูตรไม่สองสามสูตรมันไปคนละตัว
ครับผมปู
นี่ ว่าหันหกเก้าตัวเดียว เข้ากัน
ครับผม อืมเข้ากันดิปู
เข้ากันบัดหกเก้าตัวเดียวบัดมันก็มาสองศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็สิบเจ็ด
เข้ากันเข้ากันสามตัวที่ปู
อัน อันหนึ่งหันเก้าหนึ่ง
นี่สิบเจ็ดอ๋อ
อันหนึ่งหันเก้าหนึ่งอีก
ครับผมปู
มันมันมีอยู่นี่หนึ่งเก้า
ครับผม
ไอ้บอกเขียนอีกว่ามันหลายตัวโพด
นี่ครับผม อันนี้หลักสิบล่างนะครับเนาะ
นี่ที่นี่ก็ถึกแล้ว
อันนี้หลักสิบหลักหน่วยล่างครับผมตัวนี้ นี่ครับ
อันนี้อันสูตรทุนเจ็ดนี่ สิบกูงวดเด่น
ครับ มันมาปู
เออนี่
สิบกงวดดิศูนย์เจ็ด
ง่ายแห้งที่สุด
มันมาปู
เออนี่สูตรง่ายที่สุดนี่ <laughs> สูตรทุนเจ็ดง่ายที่สุด
<laughs> นี่ ครับผม อืม
มัน นี่แหละอันตัวนี้ก็มาเข้าศูนย์คือกันนี่ตัวนี้ก็ถือกันสองศูนย์นี่
ครับผมปู
บัดตัวนี้ก็มาเข้าศูนย์คือกันนี่
ครับ
ว่าอันช่องร่องนั้นนำกันบัดนี่สองสามศูนย์
ครับผม
ตัวเดียวกันเลย
อืม
หกเก้ากับหกเก้าคือกันแม่นบัด
ครับผม
มันไปคนละตัวบัดนี่
งวดที่แล้วได้เสียดายหกเก้าเนาะ อันปูมันอันปูงวดที่แล้วนี่อัน
<laughs> ตัวเดียวครับผม
ครับผมปูขึ้นก่อนหาหกปูเนาะ
นั่นเหลียวคือหาหกแล้วนี่
ขึ้นก่อนหาหกคือกันเลยคือกันกับหาหกคนก่อนนั่น
คืออะไรนี่ กับตัวนี้ คืออะไรทำ
ครับผม
ยังเหมือนมัน มันเบิ่งแค่นี้จะเงินทีเดียว
ครับผมปู
<laughs> ตลอดให้เท่าอย่างนี้แม่คุณไหม คุณ ศูนย์ห้ากับศูนย์ห้าน้ำกัน <laughs> ออกน้ำกันเลย
ครับ
เห็นบ่งวดห้าหกเห็นบ่นั่น
ครับ
ห้าหก
<laughs>
<laughs> โอ้ย
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเนาะเจอคลิปใหม่ครับผม
เออนั่นแหละ